ไอ้ฉันนั้นมีแค่มือ แต่เขานั้นมีอำนาจ ยิ่งคิดสวนทางกับเขามันยิ่งอันตราย สุดท้ายต้องกลายเป็นยอม และฉันต้องกลายเป็นทาส จะเลวหรือดีก็โยนมาได้ตามแต่ใจ ยังคงต้องโดนรังแก ต้องทนอยู่กับนิสัยแย่ๆ ของคนที่ยิ่งใหญ่ ยังคงเจ็บตัวประจำ ต้องทนถูกบีบบังคับซ้ำๆ เอากันอย่างนี้ใช่ไหม ต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหม เหมือนคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใช่ไหม ไม่แคร์คนอื่นใช่ไหม สักวันหนึ่งเหอะไอ้พวกบ้าพลัง ระวังจะเสียใจ พอเห็นพวกกูยอมเลยคิดว่าจำนน กูแค่เบื่อจะต่อกรกับไอ้พวกหน้าด้านหน้าทน เอาแต่วัดคุณค่าคน ใช้อำนาจจนตัวเองลดคุณค่าจนกลายเป็นสัตว์หน้าคน คงต้องเอาใจไปวัดใหม่ เพราะมันถึงเวลาที่พวกกูต้องง้างใส่ ด้านหน้าไง ยักษ์ใหญ่ พวกกูจะล้มยักษ์และปฏิวัติครั้งใหม่ หมดเวลาแล้วครับพี่ แต่ยังน่าทนมานานเลยครับ เนี่ยได้แต่เสียงทริกอะทริกทริกได้ไหมครับพี่ The time is now, you am goddamn right and it's go down. ยังคงเจ็บตัวประจำ ต้องทนถูกบีบบังคับซ้ำๆ เอากันอย่างนี้ใช่ไหม ต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหม เหมือนคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใช่ไหม ไม่แคร์คนอื่นใช่ไหม สักวันหนึ่งเหอะไอ้พวกบ้าพลัง จะเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม ต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหม เหมือนคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใช่ไหม ระวังตัวให้ดี สักวันหนึ่งเหอะไอ้พวกบ้าพลัง ระวังจะเสียใจ เอ้า เอ้า เอ้า